DON LORENZO อ่ากองหลังที่ดีที่สุดณเวลานี้ นะครับสัญชาติอิตาลี ใช่ไหมวะ <laughs> อ่ะน่าน่าจะน่าจะใช่นะผมสำหรับตัวละครนี้นะครับผมอ่ะแต่ก่อนที่ผมจะพูดรายละเอียดของตัวละครนี้ครับมั่วซั่วถั่วเหลงไปมากกว่านี้นะผมผมต้องขอแจ้งไว้ก่อนครับว่าตัวละครนี้เนี่ยอ่ายังอยู่ในช่วงนะครับมังงะอยู่นะครับซึ่งผมเองก็ไม่ได้ดูนะครับผมการ์ตูนเรื่อง Blue Lock แบบลึกซึ้งขนาดนั้นเพราะว่าติดตามแค่ในส่วนของอนิเมะถ้าเกิดผมพูดผิดพลาดประการใดนะผมเกี่ยวกับข้อมูลตัวนี้ไปบ้างครับ DON LORENZO ตัวนี้ก็ต้องขออภัยนะครับเพื่อนๆทางบ้านไว้ก่อนตัวนี้น่าจะเป็นกองหลังอ่าเท่าที่ผมไปถามนะครับ ChatGPT มาคร่าวๆนะผมสำหรับตัวนี้ DON LORENZO เป็นกองหลังที่ดีที่สุดและดูเหมือนว่าจะโผล่มาเป็นระดับใหม่นะครับให้กับเราได้สุ่มด้วยอ่าเดิมทีครับเราจะมีสูงสุดที่ Rare และ Mythic นะครับระดับใหม่ตอนนี้เป็น World Class โอ้ World Class นี่น่าจะแปลว่าแบบระดับโลกนะครับระดับแบบทั่วโลกเลยอ่า ส่วนไอ้พวกนี้คืออะไรอ่ะ ไอ้ Rare Epic Legendary นี่คืออะไรเป็นฟุตบอลอบตเหรอใช่ปะ <laughs> เราเราเข้าสู่ระดับโลกแล้วโอ้ เราเข้าสู่ระดับโลกแล้วครับกับ DON LORENZO และแน่นอนครับว่าภายในคลิปวิดีโอนี้ครับเราจะสุ่มเจ้า DON LORENZO ครับด้วย lucky spin ที่เรามีถึง สามพัน นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ spin ด้วยกันเพื่อนๆคิดว่าจะออกหรือเปล่า เพราะเพราะว่าถ้า สามพัน spin ไม่ออกเนี่ยผมก็หมดคำจะพูดแล้วจริงๆนะครับอ่ากับ สามพันหนึ่งร้อย spin โอเคผมจะเริ่มทำการจุ่มเลยนะครับเพื่อนๆเอ๊ะมันมาให้สุ่มนะครับ เอ่อเราลองแบบธรรมดาไหมเผื่อแบบกดธรรมดาแล้วออกอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ธรรมดายังพอมีให้เห็นอยู่นะเห็นไหมอ้าวไม่มีแล้วรอบนี้คือคือรอบเมื่อกี้สุ่มแล้วมันมีให้เห็นอยู่นะครับเห็นไหมเห็นไหมมันมีเทาๆเทาๆโผล่ๆมาอยู่นะครับเอ้ผมเริ่มคิดแล้วว่าผมกำลังคาดหวังอะไรกับ <laughs> spin ธรรมดาวะ spin ธรรมดาเนี่ยมีโอกาสออกเพียงแค่นะครับ ศูนย์จุดสองห้า จริงอยู่ที่การสุ่มเนี่ยอาจจะมีแบบว่าให้เราเห็นนะครับตัวหนังสือแบบสีเทาสีขาวบ้างแบบประปรายนะครับแต่โอกาสออกเนี่ย มันไม่น่าจะออกนะเพื่อนๆ <laughs> เอาผมว่าผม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 ข้าม lucky spin เอ้ยผมข้าม spin ธรรมดาไปเลยแล้วกันครับไปสู่ lucky spin นะครับอือฮึ ผมเริ่มสุ่มตอนที่ เท่าไหร่นะ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับเราไปดูแว่นะครับจะสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมและดูเหมือนว่านอกจากเอ่อสไตล์ที่มาใหม่นะครับก็จะมี Flow ด้วยถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ Flow ชื่ออะไรไม่รู้นะครับอืมแต่คาดว่าน่าจะเป็นของเจ้าตัวดอนเอาผมผมขอเรียกสั้นๆว่าดอนแล้วกันนะครับอืม ไอ้ดอนเดี๋ยวถ้าเรียกชื่อเต็ม DON LORENZO บ่อยๆเรียกผิดได้นะครับ <laughs> เรียกผิดนิดหน่อยไม่ได้เลยเรียกผิดนิดหน่อยนี่คือโดนคอมเมนต์แล้วนะครับพี่ครับพี่ครับพี่เอ่อพี่พูดผิดนะครับพี่พูดผิดนะครับเฮ้ย ไม่เยอะนะ เฮ้ย ไม่เยอะ ผมสุ่มตอนเอ่อหนึ่งพันสามเจ็ดสิบ ตอนนี้เหลือเอ่อห้าห้าใช่ไหม ประมาณว่าผมสุ่มไปประมาณ ตึบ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 คิดเลขคิดเลขสิบห้า lucky spin เหรอ Flow เนี่ยผมไม่ได้เตรียม lucky spin มาเยอะมากนะครับ มีแค่ หนึ่งพัน นะครับ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ มา มาดูว่าจะออกหรือเปล่าสำหรับเจ้าโซตัวนี้อ่า มันไม่ออกจริงๆวะเออ โอ้โห สุ่มตั้งนานกว่าจะได้ อืม เออจะมีคุณสมบัตินะครับ ลด cooldown อ่า basic ability อ่า ability นะครับ เออ ประมาณว่าแบบลดนะครับการ cooldown ลงเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ skill แบบปกติหรือ skill มาตรฐาน อ่า เท่าที่ผมเข้าใจนะ น่าจะหมายถึง skill ทั่วไปที่ไม่นับแบบพวก skill awaken นะครับ คิดว่าคิดว่าเนาะ increase อ่าก็คือเพิ่มความเร็วเพิ่มความเร็วด้วยเหรอ อ๋อ แต่ไม่บอกว่าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะเพิ่มบวกหนึ่ง header คือยังไงวะ เพิ่มการโหม่งหนึ่งครั้งเหรอ การ dribble อีกหนึ่งฮะ dribble ได้สองครั้งเลยเหรอ การโหม่งอีกหนึ่งครั้งเหรอ มา ในส่วนของการ dribble เนี่ยเขาบอกว่ามันเพิ่มมาหนึ่งทีนะ สมมุติว่าผม dribble ไปปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวสิใจเย็นดิ <laughs> รีบอีกอะ อ่ะ dribble หนึ่งที เดี๋ยวเองไม่ต้องสไลด์เองไม่สไลด์แค่ dribble ธรรมดาปึ๊บ โอ้ มึงก็เปิด Flow สิไมกี้ <laughs> กูก็ว่าทำไม dribble ได้ทีเดียว อ่ะหนึ่งที โอ้อ่า ใช่สองที แล้วในส่วนของการโหม่งนะครับ เอ่อ เดิมทีเนี่ยแบบแรกๆเลยเนี่ยมันสามารถโหม่งได้แบบไม่จำกัดนะผม แต่เนื่องจากว่ามันโกงเกินไป dev เขาก็ได้ปรับมานะครับ ให้เราโหม่งได้แค่ประมาณสี่ทีโดยประมาณนะ ถ้าผมจำไม่ผิด หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ไม่ ไม่ถึงห้านะเพื่อนๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ประมาณห้าทีถ้าเปิด Flow นะครับ แล้วก็ dribble ได้อีกสองที อ่า ตามนั้นนะครับผม โอเค จบไปสำหรับ Flow นะครับผม ทีนี้เราจะมาดูในส่วนของ skill นะครับ ซึ่งนี่น่าจะเป็นตัวละครตัวแรกนะครับ ระดับ World Class ใช่ มันเป็นตัวแรก <laughs> และมันมีแนวผมถึงหก skill ด้วยกันนะครับหก skill สำหรับตัวละครนี้ ประกอบไปด้วยนะครับ Zombie Dribble Zombie Dash Golden Defense อ่า การป้องกันสีทองแล้วเป็นยังไงนะครับเรามาดู skill ธรรมดาก่อนนะครับ ดูเหมือนว่าเราจะสามารถกดได้ทันทีเลยปะ อ่ะ กดได้ทันที เป็นการหลบแบบดิจิตอล โอ้ โอเค จบไปสำหรับการ dribble มันก็คือการเลี้ยงบอลนั่นแหละครับเพื่อนๆ ตรงตัวเลย dribble ต่อมาครับ เราจะไปดูในส่วนของ Zombie Dash Zombie Dash ปั้ง โอเคมันก็เหมือนใส่ อืม ถ้านึกไม่ออกนะครับให้นึกถึง skill ability ของใส่แบบนี้เลยอ่า คร่าวๆคร่าวๆนะครับกลางอากาศได้ไหม ไม่ได้ฮะใช้กลางอากาศไม่ได้นะแบบกระโดดปุ๊บแล้วก็แบบดรอปไปด้วยอย่างนี้ไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็น audible ล่ะ หุย เลี้ยงกลางอากาศได้เฟรมเห็นไหมเขาเจ๋งเลย
ก็เหมือน ก็เหมือนอีกาไง
ปุ๊บปุ๊บอ๋อเหรอ <laughs> อีกาก็ทำได้เหรอ อ่ะ
อืม
เรามาดูในส่วนของ Golden Defense นะครับไม่รู้ทำอะไรได้ หืมอ๋อต้องไม่มีบอลเหรอเอ็งลองยิงมาทางพี่อะยิงมาตรงตัวพี่เลยมา เฮ้ยโอ้โห สุดยอด อีกสักทีหลบบอลเก่งดี <laughs> เอามาเอามาโอ้ยแต่บีมันกดยากว่ะมันอยู่ไกลไปหน่อย เฮ้ยโอ้โหเป็นไง
คนละคนละทาง
ทำไมกูใช้โง่เลยวะคือคือโอเคเข้าใจแล้วมันมันอารมณ์แบบว่าเอามือไขว้หลังเว้ยแล้วก็หัวโหม่งโหม่งบอลอย่างเงี้ยเออ พี่พร้อมแล้วเฮ้ยนี่เฮ้ย เจ๋งเฮ้ยคือคือมันมี hitbox ที่แบบขยายเกินกว่าตัวอยู่เว้ยเพราะว่าถ้าเป๊ะเกินมันจะไม่ได้เอาเอามาอีกอีกสักรอบ อ่า เริ่มได้เริ่มได้มามามาอีกมาอีก อ่า เฮ้ย เออเฮ้ย ได้ skill ได้ไหวชิว skill โอ้ยอันนี้ไม่โดดเลย เอามาอีกสัก อ่าอุ้ยโดดได้อยู่แต่แต่ไม่โดดก็ดีกว่า <laughs> คิดไปคิดมารู้สึกว่าถ้าถ้าโดดมันแบบ อ่าเฮ้ย จบเหอะจบเหอะจบเถอะสำหรับ skill เฮ้ยได้อยู่แต่แต่ต้องไปแอบฝึกนิดนึงนะเพื่อนๆผมรู้สึกว่ามันมัน work นะครับ เออมัน work แต่มันแอบใช้ยากนิดนึงนะครับมันมันต้องไปฝึกนะครับอันนี้ผมอาจจะเล่นแบบครั้งแรกแมตช์แรกด้วยนะครับอืมเล่นให้เบิ่งเฉยๆนะครับว่ามันเป็นยังไงอ่า ก็ถือว่าเจ๋งเอาเรามาดูส่วนของไฮไลท์เลยนะครับ เอาเวกจุนนะครับเป็นยังไงเพื่อนๆเออ มาเวเคนนะครับต้องเออลองแบบไม่มีบอลนะครับ ไม่ได้นะครับต้องมีบอลจริงๆด้วยว่ะ มา ฉันคือ
รู้เรื่องออก
ราชาฟันเหลืองเพราะเสพกาแฟเยอะอืม โอ้โห ฟิงอันนี้ฟันขาวไม่ฟันเหลืองนะครับ อ้าวนึกว่าจะมีออร่าซะหน่อยแล้วมาส่วนของโยไมเคิล และไอ้ไมเคิลนี่คือใครวะ โยไมเคิลเนี่ยดูเหมือนว่า จะต้อง อยู่ใกล้อ๋ออยู่เหมือนแบบเป็น skill ชิงบอลปะ สมมุติว่า เองยืนเองยืนเฉยๆนะแล้วพี่จะไปชิงบอลเอง ยืนเฉยๆเลยอ่ะระยะนี้ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยอยู่ไกลเกินไปนะครับ ใช่ไหมใช่อยู่ไกลเกินไปลองประมาณนี้ นี่ นี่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  อ่ะกว่าจะชิงได้ ก็ก็ถือว่าใกล้อยู่นะก็ถือว่าใกล้อยู่นะครับแต่สมมุติว่าวิ่งมาแบบข้างหลังอะไรอย่างงี้วิ่งข้างหลังสแปมซีซี นี่ไง โยไมเคิลอีกแล้วอ่าก็ประมาณนี้ <laughs> ประมาณนี้สำหรับ skill C เรามาดูในส่วนของ skill ต่อมานะครับ Counter Attack อ่า ดูว่า skill นี้นะครับต้องใช้ในระหว่างที่บอลอยู่กลางอากาศนะครับอืมเองลองเตะบอลขึ้นฟ้าอีก ประมาณนั้น มี cutscene เล็กน้อยนะครับ สามารถเอาเป็น skill ตัดบอลได้ คือถ้าที่ผมจำไม่ผิดเนี่ยในตัวอย่างมันบอกว่ามันคล้ายๆกับ skill ของ คุนิกามินะครับ skill โจ๊กเกอร์ตอน Awaken ประมาณนั้นนะครับ นะครับนี่ประมาณนี้เราสามารถตัดบอลกลางอากาศได้นะครับ แล้วก็เป็นลูกส่งได้ลูกยิงได้นะครับจะยิงเองก็ได้สำหรับ skill นี้นะครับก็จะเข้าแบบนี้อันนี้กูฟลุก <laughs> อันนี้ฟลุกไม่ไม่ได้ตั้งใจให้เข้านะอันนี้ฟลุกนะมาในส่วนต่อมาครับเราจะมาดูเจ้า skill B skill สุดท้ายครับ Un Undead Undead Mode อ่ะประมาณว่าโหมดแบบ ความตายเหรอ โหมดพวกอักตะเอ่อมนุษย์แบบกึ่งตายอย่างนี้แหละอ่ะ skill ตัวนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเป็น skill คล้ายๆชิงบอลนะครับของอีกานะครับประมาณนี้เพื่อนๆเดี๋ยววิ่งโอ้โห ซอมบี้เลยดูเฮ้ย เอาแล้วนานด้วยแล้วนานด้วย โอ้โหโอ้โห คือวิ่งเข้าโกได้เลยไหมเนี่ย นะครับ ไม่มีเป้าหมายก็วิ่งได้นะเพื่อนๆนี่ยิงเอายิงไม่ได้ว่ะเฮ้ย <laughs> ดูเหมือนว่าข้อเสียของโหมดนี้ก็คือเอ่อตอนที่เป็นอันเนี้ย Undead น่ะ Undead น่ะมัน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 ยิงไม่ได้นะเดี๋ยวผมจะให้น้องคนด้านหน้านะครับ กด dribble ตอนที่ผมเข้าไปแย่งนะครับเองต้องกะเดี๋ยวพี่จะไกลๆหน่อยเพื่อให้เองได้มีเวลากะนะเตรียมตัว dribble ตอนที่พี่ใกล้เข้าไปถึงนะโอเคไหม
อ่า
อ่ะหนึ่งปั๊บ ก็ยังถือว่า dribble ได้นะครับไม่มันมันไม่ได้ทะลุ dribble นะครับมันไม่ได้ขโมยได้ขนาดนั้นนะครับไอ้สรอบอีกรอบเผื่อไม่ชัวร์เออเผื่อแบบเมื่อกี้ไม่มีใครเห็น ทำบ้าอะไรนี่ อยู่เฉยๆดิ เอาหนึ่งสองสาม ไป อ่า เป็นที่ชัดเจนว่า ถ้ากด dribble ถูกจังหวะนะครับ skill Undead Mode ก็ถือว่า รับมือได้ง่ายอยู่